สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อสบายดีสวัสดีครับสบายดียามเช้าๆพี่น้องพบพ้อกับบ่าวจอนนี่อีกแล้วพี่น้อง วันนี้ยามน้ำก็ยังบ่อาบสิมาเฮ็ดลาบเป็ดพี่น้อง อบตัวนี้เฮ็ดแล้วแล้ว วันนี้ก็สิมาเฮ็ดลาบเป็ดให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดจังได ไม่เอามาซอยหอมๆกันเลย ซอยหอมๆพี่น้องเดี๋ยวซอยไปเดี๋ยวซอยไปให้ไปเลย โอ้ยแสบตาเลยพี่น้อง เดี๋ยวซอยไปให้ไป มะเขือดิบพี่น้อง มะเขือดิบกับปลูกอายุสวนเท่านี้แหละ มะเขือนี่บ่ค่อยเผ็ดพี่น้องเอ้ย อ่อนๆมันสิบ่เผ็ดเลยบ่มีความเผ็ด จนนี้ปลูกมะเขือคือบ่เผ็ดบ่รู้เป็นหยัง คันแก่สิเผ็ดจักหน่อยคันอ่อนแบบนี้บ่มีความรู้สึกเผ็ดเลยพี่น้องแบบนี้นะ อันนี้ก็เก็บเอาอยู่สวนนี่แหละ อยู่สวนงามงามพี่น้องแต่ว่าหญ้าหลายหน่อยนึง ยังไม่เสียหญ้าออกเบิด บัดนี้จนนี่ก็สิไป คั่วลาบพี่น้องปลาแดกใส่พี่น้องแล้วก็ไปคั่ว ผู้คนเพิ่นก็คั่วก่อนอย่างปรุงแต่เจ้านี่สิปรุงก่อนว่าสิแบ่งให้น้องอะนะน้องคนน้อยเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้ ผู้บางคนก็บ่ใส่ปลาแดกก็ใส่น้ำปลา เดี๋ยวนี้งานสิปรุงเพราะว่าไปคั่วแล้วก็สิได้แบ่งให้น้องผู้น้อยหั้นนะพี่น้อง ปรุงก่อนยังค่อยเอาไปคั่ว ใส่รสดีจักหน่อย เพราะว่าไปคั่วเลยให้น้องคนน้อยสิกินบ่ได้ บัดแบ่งให้น้องคนน้อยแล้วต้องนี่ถึงใส่มะเขือใส่หยังอะนะ ไก่ก็โอ้แป้งนัวก็สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่แป้งนัวลงไปเด้อ วันนี้เราก็จะไปคั่วเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะนี้ก็จะมาคั่วพี่น้องคั่วสุกแล้วแบ่งให้น้องค่อยปรุงเพิ่มอีก แต่เดี๋ยวนี้ก็ขอบใจทางเจ๊พรล่าเจ๊ อามาลาพี่น้องที่เพิ่นซอยให้จอนนี่ นี่วันนี้คันเป็นพวกเพิ่นกับบ่มีบ่าวจอนนี่แล้วก็ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนคันบ่มี เอฟ ซี กับบ่มี บ่าวจอนนี่ในมื้อนี้แล้วก็ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการก็คือ เอ้ยนิโคแล้วก็เอ้ยวาสนาเนาะเอ้ยวาสนาเพิ่นก็คอยช่วยเหลือจอนนี่ตลอด แต่ขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆคันบ่มีพวกเพิ่นแล้วก็บ่มีบ่าวจอนนี่ในมื้อนี้หั้นนะพี่น้องแล้วก็บ่มี เอฟ ซี ทุกคนจอนนี่ก็บ่ บ่มี มื้อนี้ โอ้ยยามเช้าๆเว้าเสียงก็สิค่อยจักหน่อยพี่น้องเอ้ยยังบ่สดยังบ่ชื่น <laughs> น้ำยังบ่อาบ แล้วกินข้าวยังค่อยไปอาบน้ำมื้อนี้จอนนี่ก็สิไปมีงานไปพี่น้อง งานมัดแขน กินข้าวแล้วได้อาบน้ำไปมัดแขนเพิ่น เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ งานมัดแขนให้พี่น้องเบิ่ง และพี่น้องก็ถ้าเบิ่งถ้าติดตามถ้าชมคลิป ของบ่าวจอนนี่นำเด้อ ตอนนี้ก็สุกเลยพี่น้องอันนี้จะแบ่งให้น้องก่อน แบ่งให้น้องนี่ค่อยปรุงเพิ่ม เดี๋ยวพี่น้องก็นี่ก็ เสียนะน้องวันนี้จอนนี่สิเฮ็ดลาบใส่หัวปลีเด้อ ลาบอีพอสิฟักก่อน พอจอนนี่บอกให้ฟักก็เลยฟักก่อนพี่น้องเพิ่นบอก จังแซ่บเพิ่นว่าหยังเข้าเนื้อเข้าหนังก็เลยฟัก ใส่หัวปลีซะหน่อยเอาก็ได้บ่ หัวหอมนี่สิใส่ไปเลยผักหอมใส่ตำหลังเดี๋ยวเพราะว่าใส่ดิบเพื่อกะ ยากขิวนะพี่น้องตัวนี้บ่ค่อยมักปานใดให้สุกนิดนึง สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าอยากให้เป็นตากินก็เอาอันใส่พี่น้อง เอาอันเกี๊ยวมะเขือนั่นแหมพี่น้องใส่เป็นหน่วย สีสันจะเป็นตากิน อืมพี่น้องเอ้ยใส่หัวปลีก็ หลายเติบ ก็สุกแล้วเราก็จะไปปรุงกันเลยพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วลงเอ้ยมามะเขือลงไปนิดนึงพี่น้องข้าวคั่วว่าซั่น เผ็ดจักหน่อยจังแซ่บนะพี่น้องเนาะ ใส่ลงเบิดโลด ใส่ผงนัวจักหน่อยอีก เพิ่มความนัวพี่น้องเอ้ยหน่อยเดียวพอใส่น้อยใส่น้อยใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายก็เปลืองพี่น้อง ข้าวคั่วจ้าพี่น้องข้าวคั่วยั่วๆใส่ลงไปหลายโลด แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปพี่น้อง จักหน่อย ใส่น้ำปลาลงไปแล้วก็ใส่ แล้วนี้ก็ใส่หอมลงไปพี่น้อง หอมก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย หอมมันก็ตายหมดแล้ว ใส่หอมแล้วก็ที่คั่วคั่วคั่วลงไปพี่น้อง ขลนขลน เป็นจะแซ่บแท้ บางคนเพิ่นบ่คั่วเลยพี่น้องแต่ว่าตอนนี้อย่าคั่วนั่น หัวหอมมันแหมหัวหอมเพิ่นบางคนเพิ่นสิบ่คั่วหัวหอมมันใส่ดิบๆเลยแต่ตอนนี้คั่วก่อน แซ่บแท้แน่นอนพี่น้องสูตรบ่าวจอนนี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้เราก็มาซีมเบิ่ง อืมแซ่บเลยพี่น้องโอเคเลย รสชาติพอดีเป๊ะ พี่น้องอาหารของก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลาบเป็ดเส้นปีเส้นหัวปี อบเป็ดพี่น้อง ที่จงไว้ให้น้องอันนี้ก็ ลาบเลือดพี่น้องแต่ว่าลาบเลือดคั่วสุกแล้วล่ะ มะเขือกินกับลาบเป็ดพี่น้อง มะเขือกับหวานหวานกรอบๆมะเขือนะกินกับลาบแซ่บๆพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำบ่าวจอนนี่ซั่นเฮากลับไปเบิ่ง ตอนกินกันเลยเนาะ สบายดีพี่น้องอีกเรื่องนึงเด้อสบายดีบ่กิน กินข้าวอย่างกินเกมนะ
คำนี้
มาเด้อพี่น้องกินข้าวกับบ่าวจอนนี่ แม่กำลังช่วยหน้าอยู่เดี๋ยวก็มากินนำ อันนี้บอกว่าอย่างไร
ปิดไว้
กินข้าวอย่างกินโทรศัพท์นะ ไม่ไปอินเด้อ กินข้าวอิ่มอย่างอิน นั่งดีวะ นั่งดี อืม
เฮ้ย บอก
นั่งดีวะ นั่งดีไอ้บอก อืม แล้วก็มีงานพี่น้องกินข้าวแล้วก็จะซักเครื่องอาบน้ำ ไปมัดแขนเพื่อน มัดแขนกับบอกไปกับบ่ได้พี่น้องเพราะคนฮู้จักคนฮักแข่งกันแต่เพิ่นให้ไปเชิญไปมัดแขน อืมแซ่บแซ่บ
เป็นสอบเรากินสอบอ่ะ
แล้วบ่กินเป็ดมาเอ๊ะ
งามโพด
ลูกชายก็บ่กินเป็ดกินไก่พี่น้องเอ้ย
ต้มปลาเนี่ยเอ๊ะ
ปลาเนี่ยก็ปิ้งกันเอา
ไข่เดี๋ยวยังบ่ไข่
ปลาก็ไม่ ไข่ไม่มีในตู้ผมบอก ใช่ไหมตั้งกินอ่ะ ยังไม่ได้ยากแต่เศร้า อยากมาซอกกินเอง
ยินไม่ติ
มันเป็นหรือเปล่า
เอ๊ะสาวน้ำเนี่ยจำเนาะ
มะเขือกับหวานหวานพี่น้อง แซ่บหรือเปล่า ใช่หมดกิน
อยู่ไอเนี่ยอยู่เรื่องเนี่ย หืม
อิ่มละ
เลือดตกลงเลยครับ
แซ่บปะ มันจะไปโรงเรียนแบบ ไปใส่คือน้ำปะ มาแล้วแม่
กินข้าวไหมลูก
จับจับบ้าง นั่งกินเยอะๆอืม
กินอิ่มดิ
ขอไปเสิร์ฟไปแล้วกระดูกติดหัวโอ้
สองนั่นเลย
มันเกิดอะไร เกิดเกิดขาดไม่เกิด น้องได้กินข้าว มาเอ็มกินข้าวนะติน อิ่มแล้วปะ
อิ่มแล้วตอนเช้ากินหลายจะเทื่อแล้ว สองสามคำพี่น้อง
มีส่วนเป็นมากินผม
ไม่ทำนะ
ร้อยคำมั้งบ่
มันยอมเปรียบดิ
ร้อยคำมันคือเบิร์ด
มาไม่นั่งสิ
นั่นคือนี่บ่ ไปใช้พุ่น
มาไหม
กินโทรศัพท์
เข้าเอามาเข้าครับ ก็คุยแป๊บเดียว ผมบอกกินข้าว กินโทรศัพท์เลย
ไม่มันไม่ลูก
กินเป็ด เป็ดไก่มากินบ่เอง บ่เอะเป็ดไก่เพิ่นบ่กินได้อพี่น้องเด้อ แกงน้ำมองน้ำไม้บ่เพิ่นมาคนแบบนี้
เปียะมี่
แม่นมีมีกันได้ซุมื้อ
เปื่อยละ เปื่อยละ
ใครก็มาคุยกัน
ธรรมดา
คือสองน้ำเบื่อ
อบเป็ดกับบ่เปื่อยปานใดพี่น้องกำลังแซ่บ อืม มะเขือก็แซ่บแซ่บหวานหวานพี่น้อง
มันจำ
เอฟ ซี บางคนยังถามตัวนี้ด้วยว่า <coughs> บ้านตัวนี้เป็นบ้านเจ๊พอลล่าไกลบ่ ประมาณเท่าไหร่พี่น้อง ไกลเติบพี่น้อง ขี่รถประมาณหกเจ็ดชั่วโมงนี่แหละแต่ถ้ารถส่วนตัวก็สิบ่ฮอดถ้าเป็นรถทัวร์ก็หกเจ็ดชั่วโมง แต่ว่าไปไปได้คือเก่าแต่ว่าช่วงนี้โควิดไปบ่ได้ดอก ต้องให้โควิดซาก่อนพี่น้อง ถ้าไปก็เสียเวลากักตัวหลายมื้อ เผ็ดเป็น
คือก็เฮ็ดมีเฮ็ด
เพื่อเป็นแห้งหลายเพราะ เอาเผ็ดขาวๆเผ็ดแล้วมันน้อย
เฮ็ดตรงซื้อ
อ่อน
เฮ็ดเป็นต่ำบักหลายหมดเลย เฮ็ดของแซ่บเฮ็ดแซ่บ
พี่น้องครับตอนนี้ก็ขอฝากมันไกลไว้สักนี้เดี๋ยวยังไงขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่ติดตามให้กำลังใจตัวนี้ตลอดเลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ้านโจนี่เนี่ยเด้อสบายดี
บาย สบาย
อืม
สวัสดีครับ
ดี
เออจริง